ครับเตรียมเลาะแล้วนะครับผมเอาทอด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 
ไม่ไหวจริงวันนี้
เฮ้ย อะไรวะ
พ่อขับนะไม่ใช่ผม
ใครนะ
พ่อขับมานะไม่ใช่ผม
เอาเหรองานน้ำมนต์เอาไปฟิชชิ่งกับ <laughs> ย่า
อะไร ผมยังไม่รู้เลย
อืมเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ว่ามันมีรอตอนไหน
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นลำก่อน <laughs> ลำก่อน
ก็จะตายแล้วนี่ ให้เขาพักแด
คุยกับย่าก่อนว่าไง
ตาย
เอาแล้วน้ำมนต์
วันนี้ไม่ไหวจริงวันนี้อืม
กี่รอบแล้วเนี่ย
อยากรำต่อนะแต่บรรยากาศไม่เป็นตาเป็นใจเท่าไหร่ต้องไม่ไปบ่
ไม่รู้ว่ามันนั่งอยู่นั่นมันนั่ง
เฮ้ย อัดสีได้เหรอ
ไปไหมจ๊ะ
เยอะไปนะสี่คน
มันไม่ตอบ
จะนั่งได้หรือเปล่าประเด็นนะ
ถามสิพี่มนต์มันไม่ตอบ
เป็นไงครับ
เสียใจ
ฮะ
ไม่รำต่อเพราะเจ็บท้องรำต่อผมต้องตายแน่ๆเลย ขาไม่ไป
ไอ้ไม่ตายหรอก
หมายถึงว่าตายนี่หมายถึงว่าตายจริง
ไม่เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน
ขาไม่ไป
พักก่อนไง
มันนั่ง ทำไมมันตองไปตั้งจ้องกันนะไม่มาบ่
ถามมันดูสิ มันอยู่ในนั่นแล้ว
อืมน้ำมนต์นะครับ จะว่าจอดเยี่ยมพ่อนะครับผม
โอ้เป็นประตูแล้วพี่มนต์ทำค่ะ
จอดจอดทักทายพ่อหน่อย
สวัสดีครับ
ยิ้มแบบนี้สงสัยมีมีเรื่อง
มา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 เยี่ยมคุณพ่อ มาเยี่ยมคุณพ่อ
พ่อไม่ใช่พ่อ
เอารับแล้วเราบอก
เจ็บท้องทำทำต่อไม่ไหว ไม่ได้เอาเลยครับ มาดูพ่อเฉยครับ มา
ขี่รถเล่น
นี่น้ำมนต์พาเลาะอีกแล้วนะครับ วันนี้
แล้วทำไมจักรยานเข้ามาจอดพงล้างอยู่นี่ล่ะ
เอารถใคร
จักรยานหนูน้องตองยืมมาเอาสายชาร์จ
พยายามพอ
อ๋อ
แต่ว่ากลับ
แล้วก็เดินกลับ โซ่ตกหรือเปล่า
ไม่ เขาไม่ได้เดินกลับเขาไปกับป้าที่ดาวัน
อืมนี่นะครับ น้ำมนต์พามาดูสวนนะครับ ดูธรรมชาตินะครับ
ผมไม่รู้ว่าทางขวาเนี่ยอาจจะเป็นถึงนา
อ่า แล้วเราจะไปทางขวากันนะวันนี้เราไปทาง
ไม่ใช่ทางขวาจะเป็นถึงนาเหรอแบบนาเขาเลย
ไม่รู้หรอกพี่ก็ยังไม่เคยไป
แต่ผมว่าใช่นะ เพราะว่าเหมือนทางไปด้วยกัน
อ่าน้ำมนต์ฟันธงว่าเป็นเถียงนานะครับผม
เราจะขับต่อไปเรื่อยๆขับความเร็วยี่สิบ
ครับออกจากน้องพลอยแล้วน้ำมนต์นะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศนะครับบรรยากาศหลังจากรำมาทั้งวันนะครับ น้ำมนต์
ลำมาเจ็บท้องเลยวันนี้ ผมจะผมจะไม่กินน้ำแข็งใส่ก่อนลำนะครับเนี่ย
ครับผม
ปวดท้องเลย
หนูก็กินผสมอะไรหนูก็วิ่งเข้าห้องน้ำไปหนึ่งรอบ ตอนประมาณเที่ยง
แข็งใส น้ำแข็งใสที่ผสมอะไร
เที่ยง ของหนูมีสองสามสีสีสีเขียว สีเหลืองแล้วก็สีแดง
เปรี้ยวก็เปรี้ยวเอาเลยผสมมั่วซั่วเลย
ขนาดขนาดของหนูแค่นั้นมันยังปวดท้อง
อืมเราผ่านสวนยางนะครับผมตอนนี้เราผ่านสวนยาง
รสเปรี้ยวหวานหวานเปรี้ยวส้มอะไรผสมมั่วเลย
มันเปรี้ยวๆตัดหวานเปรี้ยวตัดหวาน
เออหวานหวานกินไม่เปรี้ยวอ่าเดี๋ยวกระเพาะพี่ไม่รู้จะแยกอะไร
เพาะแยกกัน
ถ้าจะค่อยรำต่อ ถ้าจะให้รำต่อคงจะตายเลยขาไม่ไปเลย เมื่อกี้พี่เกือบจะขาไม่ไปแล้วเขาเงี้ยเหนื่อยเลยตอนนี้แต่พี่พยายามอั้นแล้วใส่กิโลแฮร์รี่เข้าไปอีกหนักกว่าเดิมเลยตอนนี้
โอ้โหอันนั้นยิ่งจะปวด
ความเหม็นความคาวอะไรเข้าไปอีก
โอ้โหของหนูยิ่งอันแรกยิ่งได้ผ้าพันแผลเก่าเลย
ตายเลย พี่ได้ถุงเท้าหมู
คุณตองได้ไข่เน่า
มันก็บอกว่าอร่อย
ใช่ ไม่ไข่เน่าตัวมันกินแล้วมันผมทิ้งอ่ะ
อ๋อ
ไอพี่ใกล้จะลำมันมันถึงไข่เน่า
กลับมาบรรยากาศเหมือนเดิม
เดิมเดิมเดี๋ยวเราไปอีกทางหนึงเส้นทาง
ตอนนี้ยังเดิมอยู่ตอนนี้ยังไม่ถึงทางแยกเดี๋ยวพอถึงทางแยกเราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆนะครับผม
เดี๋ยวก็
คือไม่ใช่หรอกที่ผม
เฮ้ยมันเป็นไม้ไอ้จับกระปอมหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย
ใช่หน่อย
ไม่รู้ใครลืมไหมเออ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 
อยู่ดีทางก็เปลี่ยนแปลงไปเหมือนมีการมาดัดแปลงให้มันโยกเยกเหมือนกว่าเดิม
เพิ่มก็เพิ่มอุปสรรคเพิ่มอุปสรรค
ยังไง
ยามไม่ถึงไม่ถึงใกล้ๆเลยมันหลุดไปปุ๊บถึงแล้ว
ตอนมองดูความ
กลับไปเจอเถียงนาทำไง
นี่ไง
ขวาขวาเดี๋ยวเราไปขวานะครับผม
ไปบุกเถียงนาชาวบ้านไปบ้านไปเถียงนาของเพื่อนบ้าน
อันนั้นเรามาสุดแค่ตรงนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเราจะตรงไปอีกเราจะตรงไปอีก
ดูเส้นทางมันเห็นเป็นนา
ก็เหมือนประมาณเลย
ใช่เป็นทางเข้าไป
เสียงนะ
น้ำมวยว่าจะเจอหมู่บ้านไหมอ่ะ
ใช่
เสียง
โหไม่นะ
ตรงไปก่อนตรงไปก่อน
อ๋อนี่ไงพอทางมันแยกไปซ้ายกับขวา
อันนี้ก็
แยกเข้าทางซ้ายเป็นเถียงนาทางขวาไปไม่รู้
หมู่บ้านแน่เลยว่ะ
ทางขวาไปนู่นยาว
เริ่มมีเสียงนาแล้ว
ทางซ้ายเป็นนาทางขวาเป็นเข้าหมู่บ้าน มาแล้วไปจนถึงแล้วความรู้จุดในหัว
ฮะ
ว่าทางไหนไปทางไหนบ้าง
ครับผม เราเราไปตามถนนเราไปตามถนน
ทางไหน ทางไหนไปทางไหน ทางไหนไปทะลุไปไหน ทางซ้ายที่เราไปคือไปห้วยน้ำเที่ยง
ใช่ ออกไปวนออกถนนอยู่ข้างองค์ปู่เป็นห้วยน้ำเที่ยง
นี่ก็เขาเผา
เขาเผารั้วกัน
แล้วนี่นี่ก็เข้าไปถึงหน้าของคนหนึ่ง
ทางเข้าเถียงนาเขาเอา
ที่ผมบอกว่าทางตรงเนี่ยทางนี้เลย
อืม
แต่ต่อไปไม่รู้จะไปไหน
ไปก่อนไปดูก่อนไปดูก่อน
เราก็ต้องเราเราก็ต้องสำรวจ
สำรวจสำรวจเรามาเพื่อสำรวจสำรวจเส้นทางใหม่นะครับ เส้นนี้คือเส้นใหม่
ที่แต่เองก็จะเคยมา
ยังเลยครับผม
เนี่ยมีแต่ทางแยกเข้าไปถึงนาเนี่ย
ตรงไปตรงไป
มีเสาไฟแล้วมันรู้เลยว่ามันจะไปไหน ใช่ไหมพลอยเพราะว่าเสาไฟตรงนั้นน่ะไม่ใช่เสาไฟของหมู่บ้านแน่นอน
น่าจะเข้าหมู่บ้านหรือเปล่าถ้ามีเสาไฟฟ้าต้องมีหมู่บ้านนะ
โอ้ยแรงเข้าตาใช่ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ
เฮ้ยน้ำมันหมดเหรอ
ไม่แรงเข้าตา
ฮะ
แรงเข้าตา
ครับเราไปต่อนะเมื่อกี้แบงเข้าตานิดนึง
ซ้ายหรือขวาเลย
แล้วมันก็บินออกไปแล้ว
ไปทางนี้ดีไหม
อ้าวเจอเยอะ ขวาขวาเอาไปขวา
ไปทางนี้ดู
อะไรอะ
อ่าให้น้ำมนต์เลือกให้น้ำมนต์เลือก
มีทางให้สำรวจอีกสองทางแล้ว
ทางนั้นเป็นเสาไฟทางนี้ไม่มี
วันนี้วันนี้คงจะ พี่ว่าวันนี้คงจะไม่จบนะพลอย
เยอะมาก ยาวด้วย
ทางนี้ผมเดาไปทางใหญ่เพราะฉะนั้นเราไปทางนี้ดีกว่า
อ่าไปขวาไปขวา
อ่า
เราอยู่หมู่บ้านต่อไป
เส้นเส้นเส้นนี้เราค่อยไปพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทางนี้นะ
โอ้ยสวย
นะ
พรุ่งนี้เราจะเลี้ยวซ้าย
ยังไม่จบยังไม่จบวันนี้ยังไม่จบ
โอ้ลึกลับซับซ้อนมาก เหมือนเขาวงกตเลย
ใหญ่มากเลย ผมจะขี่ประมาณยี่ห้าเพราะว่าทางมันค่อนข้างจะไกล.